ก็แค่2-3 วันเองนะ
รับรองแล้วผมจะอยู่เงียบๆเหมือนล่องหนผมสัญญา
อ๋อใช่สิเธอเก่งเรื่องหายตัวอยู่แล้วนี่
แต่ป้าไม่อนุญาตให้ผู้ชายเข้าห้องนะ
ฉันอยากช่วยเขาจริงๆนี่นะแม่ก็อยู่จริงๆเหรอนะ ขอร้องล่ะ
โอเค ได้
ขอบคุณนะ
อืม
เธอเรียกนายใช่ไหม
อ้าว ว่าไงหวัดดี
หวัดดีฉันปีเตอร์
หวัดดีปีเตอร์ อยู่ที่นี่เหรอใช่ ผมหมายถึงไม่สิผมจะอยู่นี่ได้ไง
ก็ดี
ไม่งั้นทุกคนโดนป้าผมไล่ออกไปแน่ถ้าหากว่ารู้เข้า
แต่ป้าคงไม่ทำแล้วค่ะ
ไม่ใช่จากผมนะ
อะไรกันเนี่ย
ชี้ฉันอยู่ไหนเนี่ย
ดูเหมือนเรากำลังขาดแคลนอาหารขอโทษด้วยนะเจ้าเทอรี่ตัวแสบ
ใช่แล้วเนี่ยลองดูผู้ชายคนนี้สิ เคยดูใช่ไหมสุดยอดเลย
โอ้บ้าชะมัดน่าเกลียดสุดๆเลย ที่ฉันพูดถึงไงแกว่าไหมพวกเนี้ยไม่มีฝีมือซะเลย
มาดูได้ดูสิการผสมสีก็แปลกๆด้วยนะ
ใช้ได้อยู่ ไม่แรงมาก ได้อีกวัน
เทอรี่ เอมม่าเรามีเรื่องต้องคุยกัน
ดีฉันก็ต้องพูดเหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้นเอมม่า
ฉันไม่รู้เขาบอกว่ามันไม่ใช่เพราะฉัน แต่เป็นเพราะเขามาโดยตลอด ฉันรู้สึกโง่ชะมัดเลย เขาทำตัวแย่กับพวกเธอมาตลอดตอนนี้ฉันเห็นแล้ว ฉันขอโทษนะ ที่ดันไปตกหลุมพรางไอ้สารเลวเห็นแก่ตัวนั่น
ไม่เป็นไรหรอกความรักมักทำให้คนตาบอด
อยากทำอะไรสนุกสนุกมา
เฮ้ย นี่อะไรกันวันนี้ นั่นมันงานออกแบบของฉันนี่
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง